อีหยังเนี่ย สิซื้อไปย้อมหมออ้อย ไอ้ก้องทั้งสามสีเลยว่าสันเบิ่นว่า อุ้ยได้เลยได้เลย โอ้ยเบิ้ล ศูนย์เด้ เอาเมื่อกี้ตั้งใจอ่านนะ เมื่อกี้พี่ตั้งใจอ่านไหมพี่บ่รู้ว่าตู่ไหมความหมายจังได เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ฉันช็อต รู้แล้ว เออ เดี๋ยวฝากไปให้ จะไปฝากหมอฝากอย่างก็สร้างแล้วแต่ นะคะ จะไป ยอมให้คุณก้องก็แล้วแต่เดี๋ยวพี่ต่ายฝากไปนะ โอ้ย สามสีเลยเป็นบอได้ได้ได้จังไดก็ฝากรีวิวให้พี่ต่ายแน่เด้อฝากรีวิวให้พี่ต่ายแน่เด้อ โอ้ยให้หัวเนี่ยเถอะ เออเออ มาเธอเดี๋ยวเฮ็ดให้ วงแตกเลย อย่าย้ำสิแล้วคุณก็มาย้ำแล้วคุณก็มาเขียนกันมาเนี่ยใครเนี่ยหลายคนเลย เขาอุตส่าห์ผ่านไปแล้วไหม อ่ะแล้วอ่ะอะไรเนี่ยแล้วมันพิมพ์เลขาของมาอย่างเนี่ย คุณเบิ่น ยังอยู่ สิได้เจอกันย้อน สิได้เจอกันย้อน ฝากแชมพู ฝากแชมพูปิดผมขาวไปให้หมออ้อยเลยล่ะ ฉันละศูนย์ว่า โอ้ยอีแม่ เออ